พระเอกสุดภูมิใจลูกชายวัย6กับ9ขวบส่งเสียตัวเองเรียนได้แล้ว เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่อบอุ่นและน่ารักสำหรับบ้านสะกิดใจของพระเอกหนุ่มปอณัฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์ที่มีพยานรักเป็นลูกชาย2คนอย่างน้องภูและน้องเผาเข้ามาเติมเต็มให้บ้านนี้เต็มไปด้วยความสุขไม่เงียบเหงาล่าสุดหนุ่มปอได้เผยภาพครอบครัวแสนอบอุ่นพร้อมเขียนแคปชั่นรายยาวเก็บไว้วันหนึ่งลูกๆโตขึ้นแล้วจะกลับมาอ่านว่าเรามีครอบครัวเล็กๆครอบครัวของเราประกอบไปด้วยผู้คนจำนวนไม่มากจริงๆมีมากกว่านี้นิดหน่อยแต่ด้วยสถานการณ์ทำให้เราต้องห่างเหินกับผู้คนมาหลายปีผมว่าผมโชคดีผมมีภรรยาที่สวยและน่ารักขึ้นทุกวันนี่พูดจริงๆเอมีความน่ารักขึ้นทั้งรูปกายภายนอกและข้างในจิตใจเอรู้จักผ่อนหนักเป็นเบารู้จักอ่อนโยนแต่แข็งแกร่งในเวลาเดียวกันรู้จักอดทนเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่าและผมมีลูกทั้งสองคนที่แสบแต่น่ารักในเวลาเดียวกันผู้ชายมักทะเลาะกันและตีกันสลับกันไปมาแต่ที่เห็นชัดๆคือพวกเขาโตขึ้นเข้าใจเหตุและผลมากขึ้นไม่ชอบให้ดุด่าชอบให้พูดดีๆพูดเบาๆและที่สำคัญพวกเขาส่งเสียตัวเองเรียนได้แล้วเขาได้รับโอกาสในการทำงานรายได้ต่างๆก็เข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งก็นำมาใช้จ่ายเป็นค่าเล่าเรียนของตัวเองตอนนี้ก็ดีมากแล้วดังนั้นผมจะไม่บ่นเลยว่าค่าเรียนแพงเพราะพวกเขาไม่ได้ใช้เงินผมสักบาทเขาส่งเสียตัวเองเรียนมาตลอดผมแค่จัดการให้การศึกษาที่ดีแก่เขาพอภูมิใจในตัวลูกๆมากเลยนะครับไม่รู้จะพูดทำไมแต่ดูรูปนี้แล้วแอบยิ้มในหัวใจเรามีครอบครัวที่อบอุ่นจังอุ่นกำลังดีเห็นแล้วก็เลยอยากเขียนเก็บไว้ให้ลูกอ่านตอนโตหวังว่าคุณคงจะไม่รำคาญนะครับ